เดี๋ยวกาห้าเช้า
พี่สุวิการจ๋าทักข้อความ Messenger น้องแอดมินได้เลยค่ะเดี๋ยวให้น้องแอดมินทำการยกเลิกให้นะคะเพราะว่าพี่เขาเขาพิมพ์เขาพิมพ์รหัสผิดค่ะพอดีตอนอาจารย์ชัดรหัสอาจารย์ชัดเปลี่ยนพอดีอย่างเงี้ยค่ะอยากได้อีกรหัสหนึ่งพิมพ์รหัสผิดแต่ให้น้องยกเลิกให้ค่ะ นะคะ
ใครพิมพ์ผิดทักแอดมินนะครับเดี๋ยวแอดมินมายกเลิกพรุ่งนี้เช้าให้นะครับ
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็พิมพ์รหัสที่เราอยากได้ไปไปด้วยนะคะนะคะพี่จ๋านะคะแล้วก็ไปบอกยกเลิกรหัสที่เราพิมพ์ผิดได้ค่ะ
วันนี้สวดมนต์ดึกนิดนึงนะครับสวดมนต์ปิดท้ายเลยนะครับ
จ้ะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะทำการโอนเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะไปที่บัญชีกลางคำชะโนด หนึ่งหมื่น บาทค่ะนะคะมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะทำบุญกับโลงศพแล้วก็ผ้าห่อศพไร้ญาติอีก สองพันห้าร้อย บาทนะคะแล้วก็ทำบุญกับคนเป็นคือคือมูลนิธิ อ่าศิริราชมูลนิธินะคะเป็นบัญชีช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดค่ะในเรื่องของอุปกรณ์นะคะอ่าทางการแพทย์อีก สองพันห้าร้อย บาทรวมแล้วเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ๆนะคะ จัดโปรสาริกาให้หน่อยนั่นน่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะสาริกาเล่นเล่นเล่นทองนะอ่าบอกแล้วนะ อาจารย์แค่นี่สายมูมากนะคะ ยอมเปลี่ยนหน้า ยอมเปลี่ยนหน้าตัวเองเลยนะคะปีนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนหน้าแล้วรวยมากนะคะ ก็เท่ากับรถสิบล้อเข็นมาหลายรอบแล้วรถพ่วงมังรถสิบล้อบ้างนะอาจารย์เนาะ <laughs> ชอบเพจนี้มากค่ะพูดเพราะมากกราบขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะ ทุกคนมีสิทธิในความเป็นมนุษย์และความเป็นคนเท่าเทียมกัน นะคะ เราอยากให้คนอื่นยกย่องเรา ไม่แปลกที่เราต้องพูดจายกย่องคนอื่นนะ ถูกไหมคะพี่จ๋า
รักอะ
รักไหม
คำพูดนี้คือรักอะ
สวยมาก
รักอะ
บอกแล้วอิงฟ้าอยู่จังหวัดอุทัยอรวรรณก็อยู่จังหวัดอุทัยจะเปลี่ยนชื่อจากอิงฟ้าเป็นอิงเขานะคะ
อิงโลกค่ะ
<laughs>
<laughs>
จะเปลี่ยนชื่อจากอิงฟ้าเป็นอิงเขานะคะพี่จ๋านะ ชาวอาจารย์เกอาจารย์ชัดสวยมากใจดีมากกราบขอบพระคุณค่ะ มีคนถามเราว่าเอาเงินจากไหนมาบางครั้งสินค้าลดราคาเยอะเหลือเกิน ปลากระป๋องเนี่ย สมมุติถ้าขาดสมมุตินะคะ ถ้าขาดทุนเจ็ดบาทหมื่นกระป๋องก็ขาดทุนไปเจ็ดหมื่นแล้ว มีเอาเงินมาจากไหนกันนักหนาสองคนสามีภรรยาถูกหวยจ้ะ <laughs> หนูไม่โชคมีลาภบ่อยจ้ะพี่นะคะแต่ก่อนนี้หนูสัญญากับตัวเองว่า หนูมีเท่าไหร่หนูจะเก็บได้เยอะ เพราะหนูเคยล้มเท่านั้นแหละหนูสัญญากับตัวเองว่าถ้าสวรรค์ให้โอกาสหนูในในเรื่องถ้าหนูกลับมารวยเหมือนเดิมได้เมื่อไหร่หนูจะทำบุญให้เยอะหนูจะหมั่น
แบ่งปัน
แบ่งปันให้เยอะหมายถึงทำบุญในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นไปปล่อยนกปล่อยปลาไปทำบุญตามวัดตามวาต่างๆหนูก็ไปหรือแบ่งปันให้แฟนเพจหนูก็จะทำนะนะ หนูถือว่า สวรรค์ให้โอกาสหนูมาอีกครั้งนึงแล้วนะ ก็ ปีนี้หนูดีใจค่ะปีที่แล้วหนูซื้อรถเบนซ์ได้หนึ่งคันปีนี้หนูซื้อบ้านได้ยี่สิบสี่ล้านค่ะ นะคะ หนูก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เกื้อหนุนกดไลค์กดแชร์จนมีหนูทุกวันนี้นะคะ
แปด เจ็ด สามแปดสามแปดสาม แปดสาม แปดเจ็ด แปดอะไร
เลขธูปกำลังออกจ้ะพี่จ๋าเลขธูปกำลังออกนะ
แปดอะไรแปดอะไร
เด่นงวดนี้คือเจ็ดและแปดนะคะ เด่นงวดนี้เลขธูปนี่เข้าข้างชีวิตอาจารย์เข้มาก
เข้า
บอกแล้วว่าเกิดมากับบุญนะเอาพูดจริงเลยนะ
เลขสูตรอาจารย์เคคือเด่นเด่นเจ็ดแปดใช่ไหม เด่นแปดและเจ็ดเจ็ดและแปด
เด่นของหนูอะคือเจ็ดแปด เด่นของหนูคือเจ็ดและแปดค่ะอาจารย์
โอ้โหแต่เลขทูปมาอะไรเนี่ยแปดแปดมาแล้ว
เลขธูปหมาแปดกับหมาเจ็ดกับหมา แล้วอาจารย์คิดดูว่า หนูได้เกิดมากับโชคไหม คนเราเกิดมามี มีความพิเศษติดตัวมาคนละอย่างสองอย่างที่ต่างกันนะที่รักนะเราพูดกันตามจริงแล้วเนาะเด่นนี่คือเลขออกกำลังกาย เลขเดินเร็วแฟนเพจเขาบอกบางคนบอกคุณจารย์จะไปเดินเร็วทำไมหนูไม่ชอบเดินหนูชอบวิ่ง <laughs> ถ้าชอบวิ่งก็วิ่งนะใครมักวิ่งก็วิ่งใครอยากเดินเร็วก็เดินเร็วเด้อที่รักเด้อนะเด่นคือเจ็ดและแปดค่ะ เด่นคือเจ็ดและแปดนะที่รักนะ <laughs> เพจอาจารย์ชัชอาจารย์เคถ้า เอฟ แล้วยังไม่โอนนะคะถ้ากลับมาโอนย้อนหลังน่ารักมากเลยค่ะไม่เคยทิ้งพวกเราไม่เคยตัด พวกเราทิ้งเลยกราบขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะ
ถ้า เอฟ ได้ไม่เคยตัดสิทธิ์อ่ะ
อ่า เอฟ ได้ไม่เคยตัดสิทธิ์จริงๆพี่นึกได้วันที่สามแล้วหนูยังโอนมา
ไม่บางคน
และหนูก็ไม่เคยให้น้องแอดมินหนูทวง
บางคนลืมเป็นอาทิตย์นะแต่เรามาโอนยังได้นะเพราะว่าบิลเราไม่ลบ
นะคะ ใช่ อย่างที่บอกเรามีสต็อกเป็นของเราเองไงคะ
เราใจดีเรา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 จะแบบ
ส่วนใหญ่
รักษาสิทธิ์ให้อ่ะ
โอ้ยเสียงหายเสียงหายบอก อาจารย์ชัดลองเช็คให้หนูหน่อยค่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
หนูมีสต็อกเป็นของตัวเองค่ะถามว่าทำไมหนูทำได้นะ แม่ค้าพ่อค้าบางคนที่เขาทำไม่ได้จริงๆบางครั้งเขาไม่ได้มีสต็อกเป็นของตัวเองค่ะเขาใช้สต็อกร่วมกันค่ะที่รัก ถ้าพูดถึงอาหารการกินนะ แต่เราไม่ได้ใช้สต็อกสต็อกร่วมกับใครค่ะ สต็อกต้องเป็นของเราคนเดียวเท่านั้นนะคะ <laughs> ถ้ามันเป็นของเราเราการันตีกับแฟนเพจไม่ได้คะมันเป็นหน้าตาของเราใช่ไหม กว่าจะมีชื่อเสียงในวันนี้ นึกถึง เวลาอาจารย์เคทำอะไรนะที่รัก อาจารย์เคนึกถึงเสมอเลยกว่าจะมีชื่อเสียงถึงทุกวันเนี้ย เคยนั่งพูดตั้งแต่คนหลักไม่ถึงสิบคน และที่รักคิดว่า มันคุ้มค่ากับการเสี่ยงของตัวเองไหมล่ะ ที่จะเอาคำพูดคำจาหรือปากของเราไปใช้ในทางที่ไม่สร้างสรรค์น่ะมันไม่คุ้มค่าหรอกค่ะที่รักจริง ท้ายสุดแล้วเราอยาก เราอยาก เจอคนแบบไหน เราอยาก รักคนแบบไหน คนอยากแบบไหนอยากเข้าหาเราแสดงว่าเราก็ต้องเป็นคนแบบนั้นถูกไหมคะคนเหมือนกันก็จะเข้ามาหากัน ถ้าวันนี้อาจารย์เคด่าแฟนเพจแสดงว่าอาจารย์เคจะต้องเจอแฟนเพจด่ากลับใช่ไหม <laughs> อ้าวใช่ไหมมันเป็นกฎของแรงดึงดูดไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs> ไม่มี เพราะเราไม่เคยด่าไง
ใช่ใช่เราไม่เคยด่าหมายถึงว่าเพราะฉะนั้นเราเรารักใคร
เรา
แล้วเราชอบแบบไหน
เขาคำหยาบ
เราควรจะพึงเป็นแบบนั้นควรเรียกหาแบบนั้น
เราไม่ชอบคำหยาบ
เขาเรียกว่ากฎของการเรียกหาแต่ว่าไม่ใช่อาจารย์แค่อาจารย์ชัดไม่พูดคำหยาบนะหมายถึงว่าจะอยู่กับเพื่อนก็มึงมาพะโวยพอสมควรนะคะพี่จ๋าเพราะว่าถ้าเกิดไปพูดพี่จ๋ากับเพื่อนเนี่ยเพื่อนอาจจะวิ่งหนีที่แบบว่า โอ้โห เพื่อนเราเปลี่ยนไปนะ <laughs> ทันไหมคะพี่จ๋าแปดเจ็ดสุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะปลากระป๋องรหัสปลาปลาเลขเก้าค่ะแต่วันนี้ให้เจ็ดบาทนะคะพี่จ๋า นะฉลองวันเกิดอาจารย์ชัดซะหน่อยรับมาสิบกว่าบาทขาย ขายเจ็ดบาทเอาสินะคะร้อยรางวัลใหญ่จะแบ่งนะคะจะแบ่งสามตัวแรกเนี่ยเจ็ดหนึ่งหก สามเก้าสามแปดนะคะสามสองเจ็ดอันนี้จะเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ สามตัวท้ายรางวัลใหญ่นะคะถ้าห้าแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม ศูนย์เก้าแปดระวังกระดกเป็นศูนย์หกแปดนี้จะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่ ไปแล้วไปแล้ว
ใกล้ ไม่ใกล้หมดใกล้ใกล้แล้วแฟนเพจอย่าเพิ่งออกไปนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าท่านขณะนี้อย่าเพิ่งออกไลฟ์สดนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเลขไขว้เขาก่อนนะ
เดี๋ยวอาจารย์ชัชจะ อาจารย์ชัชจะขึ้นใบเลขธูปให้นะอย่าเพิ่งออกไปเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะพลาดมีหลายคนที่เข้ามาพอได้เลขธูปเฉลยครบปุ๊บออกไปก่อน
จ้ะ
ไม่ได้แคปหน้าใบเลขธูปให้นะครับแล้วบอกเดี๋ยววันหลังเสียดายเออจะดูไม่ทันจบดูไม่ดูไม่ทันเลขที่ให้ทีหลัง
จ้ะ อาจารย์นะคะ
แฟนเพจแคปหน้านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ชัชจะไปอีกหน้าหนึ่งให้แคปนะครับ
จ้ะ
หนึ่งอ่าหนึ่ง
หมื่นห้าพันบาทนะคะแล้วก็ขออนุญาตเฉลยเลขธูป เพราะยังไงก็ลบคลิปทิ้งอยู่แล้วอาจารย์ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะคะอ่ะใครจะแคปไว้จะแคปหน้าคนสวยแล้วก็เลขธูปไว้ไหมนะคะพี่จ๋า
แคปไว้เป็นหลักฐานนะ
แคปไว้เป็นหลักฐานว่าคอยได้โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องแล้ว
อ่ะอาจารย์โชว์มาใกล้ๆนิดหนึ่ง อ่าประมาณนี้
ได้ไหม อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ชัดแคปก่อนเดี๋ยว อยากแคปคนสวยไว้เดี๋ยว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 
แคปคนสวยไว้นะอ่านี่
อาจารย์อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
สามตัวแตกเลยนะแปดเจ็ดสองเนี่ยเจ็ดสองสองเจ็ดมาแล้วบอกว่า มาแล้วป่ะนี่
อาจารย์อาจารย์ถือนิ่งๆยิ้มสวยๆ
จ้ะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขนาดตัวเองจะแคปเดี๋ยวแคปไม่ทันเลย เดี๋ยวนะ จะไป ยิ้มสวยจังเลย แค่เห็นลางๆข้างหลังยังรู้เลยว่าสวย
ใช่ไหม
แต่รู้ว่าเลขธูปอาจารย์แตก
แคปแล้วบอนี่ เลขธูปที่แตกคือแปดเจ็ดสองนี่นะคะที่แตกนะ เดี๋ยวนะเห็นไหม
เลขธูปที่แตกคือแปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองนะคะ ระวังเป็นเก้าเจ็ดสองเลยค่ะ นะทันมานี่พี่พี่ทันมานี่จะให้คอยขึ้นอีกรอบมานี่ นะคะอ่ะต่อไป
ใครรอลิปสติกมา
ไลรอลิปสติกเดี๋ยวลิปสติกอีกหนึ่งอย่างค่ะ แล้วอาจารย์ชัดสวดมนต์นะคะอาจารย์จ๋า
ได้ ได้
วันหน่อยนะคะ รหัสนี้พอพานสองเจ็ดเก้าวันนี้ให้แค่สามร้อยองค์นะคะ เป็นเลขธูปเป็นเป็นกระถางที่ เคยเปลี่ยนแล้วเคยเปลี่ยนสองงวดแล้วไม่ปังกลับมาใช้กระถางเดิมค่ะที่รักนะคะ
เคยเปลี่ยนเป็นทองเหลืองเคยเปลี่ยนเป็น
ไม่ปัง
กระถางอื่นแล้ว
ไม่ปังเท่ากับของเดิม
อันนี้เป็น original ตั้งแต่เริ่มต้นดั้งเดิม
ดั้งเดิม แม้จะเก่าแต่ก็ปังมากพี่จ๋านะคะ
อันนี้เป็นไม้นะ
เหมือนกับรุ่นแรกเหมือนกับรุ่นอ่า
เป็นกระถางไม้นะครับ
นะคะ
แต่ว่า
ข้าวตังหน้าหมูหยองรหัส
จุด
อะไรนะอาจารย์
ขอไข่ต่อเต่าเล็กหนึ่ง
ขอไข่ต่อเต่าเลขหนึ่งค่ะนะคะอ่ะลิปสติก รุ่นนี้อาจารย์แค่จำไม่ได้หลักหลักห้าร้อยเก้าสิบหรือสามร้อยเก้าสิบอะไรเนี่ย
อย่า อาจจะ